แถลงการ อี พี สอง ช่วงนี้ก็มีต่อนะฮะ ตอนนี้ยังมีแถลงการอีกเยอะที่เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ อันนี้ผมถ่ายคลิปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยแหละ เดี๋ยวแอคไปก่อน อันนี้ผมลงเมื่อประมาณหนึ่งปีแล้วจะนี้จะสองปีแล้วเนี่ย <coughs> จะสองปีแล้ว อันนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่ผมใช้ภาพจินตนาการ อันนี้คลิปช็อตนะ ส่วนถ้าเป็นตอนแรกๆเนี่ย อี พี แรกแค่อยู่แค่สี่คนเอง ถือว่าดีนะ ไม่ถึงขนาดนั้น ก็คือปกติอะ ช่วงที่ฟอแค่ตัวจบมัน ส่วนตอนที่สองก็ใช้ตัวละครเดียวกันแหละ แต่แค่ว่าสมมตินะ สมมติว่าผมแค่ล้างจานเท่านั้นแหละ แค่สมมติก่อน สมมติว่าเวลา อ่ะ อืมกำลังจะไปหามาเตอร์ว่าพอดีเลย มาแล้ว ถ้าไปหาลิงก์ไม่เจอไปหาลิงก์ผมได้นะ เพราะผมใช้เวอร์ชันคอนเสิร์ต บนไล่ เออพี่ผู้ใหญ่ต้องดีมันไม่ผมต้องโดนแกล้งฮะ บนเลยครับ ผมโดนลงไปนี่ไม่ ไม่ได้นารูโตะ มีสองเรื่องคือฟตาเอฟ มันจะมีแค่ คือหรือ ตัวละคร ซูเปอร์ไฮดริฟ เดี๋ยวเดี๋ยวมาสแตงไปนะอันนั้นไงมาแตง มาเวริกฮันเตอร์หรือญี่ปุ่นว่าอิเลโกล่าเอ็ก ภาคมาเวริกฮันเตอร์แต่แบบไม่ไฟเอ็กเพราะเดี๋ยวมันเอามาเดี๋ยวใส่ของอ่าอันนี้ของแคปคอมก็เลยต้องตัด X ออกเพราะเป็นเวอร์ชันผมไปแหละ ภาคอิเล็กโกล่าเฉยๆนะไม่ได้ว่า X เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดินแดง Hunter X ที่จริงมันอีกชื่อนึงอันนี้คือ Hunter เฉยๆโดยที่ยังไม่ได้แปะแปะนั่นนะมันทำผมเล่น ซีรีส์เกมคอนทราถ้านึกถึงเกมในอดีตก็ ไปถาม ที อาร์ ผมได้เลยครับ ที อาร์ ผมมี ตำนานผมมีแต่ตัวละครซ้ำๆซากๆตอนที่ผมกำลังเข้าใจอยู่ อันนี้เขาใช้ฟาร์มี่ดีเฟนต์อยู่ ชอบมากเพราะผมมีนะ โอ้ย จะแอ้งอย่างนั้นเลย นี่แค่แถลงการณ์นะเนี่ย คลิปที่ห้าร้อยสองพอดีอะ ออเดอร์สองคือต่อจากออเดอร์แรกเนี่ยแหละ Playlist ครับ มันอยู่ในส่วนของอ่า ที อาร์ หรือว่าขับสำรองเนี่ย ที อาร์ สำรองอย่างนี้ สองพันสี่ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด reboot ภาคแรกก็คือเกม Contra นั่นแหละ เกม Contra เวอร์ชันผมนี่เอง ในวัน reboot เวอร์ชันซูเปอร์สี่ที่ผมเล่น ตอนนั้นกำลังเล่นกำลังดูออนไลน์อยู่ ออนไลน์ของอาจารย์ดำในสอง reboot ก็คือเวอร์ชันขาวดำอันนี้ผมเวอร์ชันสี่เพราะเดี๋ยวมันไม่สนุก พีวีแซผมดูละคร S Off ก็เวอร์ชันละคร ส่วนภาคหลังๆอันนี้ อันนี้ผมดูคนเดียวเพราะไม่มีใครดูทางนั้นแหละตอนนั้น ตอนนั้นผมติดโควิดไงก็
นี่แสดงใคร
ยุคนั้นยุคมีปัญหา From Japan อันนี้ใช่ครับ เพราะผมทำเองหมด แต่ไม่รู้ผมไม่มี ผมไม่มีกล้องไง
น้องพัดก็ทำมาแล้วกูที่แบบตื่นขึ้นมานั่งได้ยิน
และในตอนนี้ที่ผมดูด้วยคนเดียวเพราะเนื่องจากไม่มีใคร อันนี้คือดูเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้ว
เฮียนี่มันรู้ได้ไง
อันนี้ไม่ดูเฉยๆ
ไม่มีใครเลยมา
อันนี้ผมฟังเฉยๆนะ อันนี้คือบทสรุปอย่างนี้ ดี เอส อันนี้ผมแยกจอไม่ได้เพราะผมทำไม่ได้ไง เฮงก็คือในของล่าสุด เรื่องเนี้ยถ้าเป็นผมผมดูด้วยคนเดียวแหละ ส่วนเวอร์ชันหลักก็คือเวอร์ชันคนแสดงนี่แหละ อันนี้คือเวอร์ชันปัจจุบันนะไม่ใช่เวอร์ชันเก่านะ ปัจจุบันเลย เครื่องจำลองเกมอันนี้ Anniversary คือ ยี่สิบ ปีของผมไปเลย
แล้วพรุ่งนี้ไป
part สอง
แล้วไม่ต้องนอน
part สาม part สี่
กูเล่นคนเดียวก็ได้
part ห้า จอฟ้า
เพราะกูมันเป็น
part หก part เจ็ด
ไม่
Ace of Kingdom เจ พี
<laughs>
แง่ล่ะที่ผมเอาเวอร์ชัน ยี่สิบ ปีมาบอกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าแบนลิขสิทธิ์ของอเมริกา โอเค หลังจากที่ผมเข้าใจว่า ที อาร์ เป็นภาคแรกที่ผมคิดว่าเป็นภาคที่ดังแล้วนะ แล้วดูเอาเวอร์ชันที่ผมเอามาย้ำผมดิ <laughs> ถึงมันจะไม่ตลกแต่มันก็ดีนะ เพราะจะได้ไม่ต้องมารบกวนผม เวอร์ชันฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี เกมแรกก็ เมื่อเมื่อก่อนอ่ะมันต้องมีใครรบสักอย่างก็นั่นแหละ ก็เลยเอามาคุยกันเล่นๆต่อ ไอคลิปแรกที่ผมใช้อยู่ จากเมื่อก่อนดูเป็น สามพัน ตอนนี้มันเริ่มเป็นพันแล้วแหละ เพราะใครไม่รู้มัน เพราะผมลืมล็อกเอามา เดี๋ยวมีแถลงการณ์